ตัวแทนชุมชนคนเมืองพลเข้ายื่นหนังสือต่อนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเพื่อให้นำเสนอต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและตัวแทนการรถไฟแห่งประเทศไทยให้พิจารณาแก้ไขการออกแบบการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครหนองคายช่วงระยะที่สองค่ะซึ่งจะเริ่มก่อสร้างจากจังหวัดนครราชสีมาหนองคาย เส้นทางที่จะวิ่งผ่านช่วงอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าไม่มีสถานีจอดทำให้ชาวบ้านไม่เห็นด้วยและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนซึ่งหลังจากทางกลุ่มได้แถลงข่าวเสร็จก็เดินทางกลับทันทีไม่ได้ร่วมรับฟังในเวทีค่ะ
การออกแบบครับเป็นหลักเลยครั้งนี้เพราะว่าเราให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของเมืองพลเนี่ยมีมี สถานที่ราชการนะครับเป็นศูนย์กลางต่างๆมากมายเราให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับแต่คุณก็ยังยืนยันว่าออกแบบจะไม่มีสถานีที่เมืองพลเหมือนเดิม สิ่งที่อยากสะท้อนนะครับ ก็คือสิ่งที่จับต้องมองเห็นได้คือการทุบนะครับนี่คือ สิ่งที่ชัดเจนว่าการออกแบบมีความผิดพลาดครับ
บรรยากาศภายในหอประชุมยังคงดำเนินไปตามปกตินะคะวันนี้มีการนำเสนอรูปแบบโครงการเพื่อจะนำความคิดเห็นทั้งหมดเสนอต่อที่ประชุม เส้นทางรถไฟความเร็วสูงช่วงนครราชสีมาหนองคายมีการออกแบบสถานีจอดเอาไว้ห้าแห่งคือสถานีบัวใหญ่สถานีบ้านไผ่สถานีขอนแก่นสถานีอุดรธานีและสถานีหนองคายค่ะ